กินเพื่อนแล้วฮะ
ครับผมสำหรับผมนะครับ เก่งทุกคนครับ แต่ว่าสงสัยน้องยังเติร์ดนี่ถ้าเผื่อติดปีกเนี่ยจะบินได้ไหมครับเนี่ย
คงบินต่ำฮะบินเลียดๆไปครับ
อ๋อ บินเลียดไป
ดิฉันสละปีกให้เลยค่ะ
ครับผม เก่งทุกคนครับ
ครับผม
ครับผม
เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับช่วงหน้าเราจะรู้กันนะครับว่าน้องทั้ง10คนเนี่ยจะมี
หนูเป็นเด็ก เด็กดีเด็กไทยยุคใหม่
ค่ะ ไม่ใช่สาวที่ไหนไม่ต้องตกใจเดียสืบมาให้เรียบร้อยแล้ว น้องสาวเขาเองอะค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้แอนมาตามบีมแล้วก็น้องบัวถ่ายปกนิตยสารสุดสัปดาห์นะคะ และนี่ก็คือเสื้อผ้าของพวกเขาทั้งสองคนนะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันข้างในค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะน้องบัวก็กำลังแต่งหน้าอยู่นะคะ โดยมีคุณแม่อยู่ข้างๆเป็นกำลังใจด้วยนะคะ คุณแม่สวัสดีค่ะ น้องบัวสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่เลยใช่เลยไว้รอที่จะลุย
น้องบัวแต่งหน้าเสร็จแล้วค่ะ ต้องขอตัวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน คิวต่อไปเป็นคิวของในบีมนะคะ
ติดใจเอ้ยไม่เคยเจออายคือแบบว่าเขินพอเป็นสไตล์นะเดียเหอะเดียเหอะไว้พร้อมเราเธอ
และระหว่างรอในบีมแต่งหน้าเสร็จ บัวก็ไปถ่ายแฟชั่นเซตแรกของวันนี้ก่อนนะคะ ดูลีลาท่าทางแล้วไม่บอกไม่เชื่อนะคะเนี่ย ว่าน้องบัวเพิ่งเคยจะถ่ายแฟชั่นครั้งนี้เป็นครั้งแรก ในบีมแต่งตัวเสร็จแล้วค่ะ และเซตที่จะถ่ายต่อไปนี้ถ่ายคู่กับน้องบัวด้วย เป็นพี่น้องที่สนิทกันจริง ๆนะคะ เห็นแล้วน่ารักน่าหยิกทั้งคู่เลยค่ะแหมแบบเนี้ยบีมคงจะห่วงน้องสาวน่าดูเลยนะคะ
เป็นนางแบบวันนี้รู้สึกไงบ้างคะ
ก็รู้สึกตื่นเต้นนิดๆนะคะ
อืม
ก็คงไม่มากเท่าไหร่เพราะว่ามีนายแบบคู่ใจมาด้วยวันนี้
พี่บีมนั่นเอง
ใช
พี่บีมสอนเทคนิคอะไรหรือเปล่าคะวันนี้
่ เทคนิคอะคะ
ค่ะ
ก็ไม่ได้สอนอะไรมากมายก็ประมาณว่าเป็นตัวของตัวเองที่สุดอะไรเงี้ยค่ะ
รู้คอนเซ็ปต์บ้างไหมคะวันนี้
คอนเซปต์คงเป็นสองพี่น้องรักกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะสนิทสนม
เห็นเมื่อกี้สนิทกันกอดกันปกติเจอกันทำอย่างนี้ตลอดเลยหรือเปล่าคะ
ก็จะมีแกล้งๆกันนะคะเป็นธรรมดาของพี่น้อง ยิ่งเป็นน้องสาวคนเดียวก็แบบโดนแกล้งโดนแกล้งอะไรเงี้ย
ถ้าสมมติว่ามีคนมาติดต่อน้องบัวเข้าในวงการบันเทิงเนี่ยสนใจไหมคะ
ก็จริงๆ ตอนนี้ยังไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่อะค่ะ เพราะว่ามันใกล้จะเอ็นทานแล้ว ก็อยากจะทุ่มเทกับอะไรไปให้ที่สุด เพียงอย่างเดียวก่อน
งั้นให้ฝากถึงแฟนๆพี่บีมนิดนึงค่ะ
อ๋อ
แฟนๆ D2B
ก็อยากให้ช่วยติดตามผลงานพี่บีมต่อไปตอนนี้ก็จะมีละครใช่ไหมคะพี่น้องสองเลือด ก็ช่วยกันติดตามด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ตอนนี้เรียนอยู่ม.5 แล้ว หลังจากเอ็นเสร็จเราคงได้เห็นผลงานอื่นๆของน้องบัวนะคะ มาที่พี่ชายในบีมบ้างนะคะ ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าถ่ายแบบกับน้องสาวตัวเองแล้วรู้สึกอย่างไร
ให้พูดถึงนางเอกของวันนี้ด้วยวันนี้นิดนึง
อ๋อฮะก็สงสัยเป็นงานครั้งแรกของเขาครับก็ดู ดีครับดี
แล้วบีมได้สอนอะไรน้องบ้างหรือเปล่าคะวันนี้
ก็
แนะนำอะไรไหม
บอกว่าให้เป็นตัวของตัวเองครับแล้วก็ พยายามดูกล้องไว้บอก ตากล้องบอกให้ทำอะไรก็ทำ <laughs> ง่ายครับง่าย
แล้วเมื่อกี้เห็นมีท่าอะไรอ่ะมีท่าหอมแก้มกันด้วยพี่น้องปกติอยู่บ้านนี่หอมแก้มกันตลอดเลยหรือเปล่าคะ
ปกติเป็นทะเลาะกันมากกว่า
แล้วถ้าสมมติว่ามีวงการบันเทิงเนี่ยเขาติดต่อน้องบัวเข้าไปเนี่ยบีมจะว่ายังไงเอ่ย
แต่เรื่องนี้ไม่ต้องถามบีมก็ได้ครับถามคุณแม่ดีกว่า ถามคุณแม่ดีกว่า
คุณแม่จะรู้รายละเอียดกว่า
คุณแม่ก็จะรู้แม่ก็จะบอกว่ายัง
เจอหน้าน้องบีมแล้วไม่ถามถึงละครเรื่องพี่น้องสองเลือดคงไม่ได้นะคะ เพราะ จะ on air ให้ได้ชมกันแล้วค่ะ
ปี18เนี่ยมีโครงการอะไรบ้างหรือเปล่าคะ
เรื่องงานก็คงมีงานละครที่กำลังจะ on air ครับอีกไม่กี่อาทิตย์แล้วติดตามกันด้วยนะครับ
ค่ะ เรื่องอะไรคะ
พี่น้องสองเลือด
<laughs> เล่นคู่กับใครคะเรื่องนี้
เล่นคู่กับแดน
<laughs>
เล่นกับแดนครับไม่ใช่เล่นคู่กัน เล่นแต่แดน ดีที่เรื่องนี้ได้ร่วมงานกันอีกครับทำให้ เพราะว่าผมเป็นคนที่ค่อนข้างขี้อายเวลาแบบร่วมงานกับคนที่แปลกหน้า แล้วร่วมงานกับแดนโอเคเราก็รู้ว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ ก็จะกล้าเล่นมากขึ้น
แล้วเรื่องอัลบั้มล่ะคะจะมีแบบออกคู่กันไหมหรือยังไงคะ
เรื่องนี้ยังไม่มีการคุยเลยครับ ครับผมแต่ยัง
แต่ว่าเป็นแฟนของ
ไม่มีการ
D2B ปีหน้านี่คือติดตามผลงานเรื่อง
พี่น้องสองเลือดครับติดตามชมกันด้วยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับพวกเราก็เล่นกันเต็มที่แล้วเรื่องนี้ก็ถึงแม้บิ๊กจะไม่ได้มาเล่นด้วยแต่ว่าก็เขาก็ฝากงาน เขียนเอาไว้
ค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณบีมแล้วก็น้องบัวมากๆเลยนะคะที่ให้เราตามมาดูเบื้องหลังในการถ่ายทำปกนิตยสารสุดสัปดาห์นะคะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
น้องสาวบีมเนี่ยหน้าตาน่ารักไม่ใช่เล่นนะคะเนี่ยไม่แน่นะคะ อีกหน่อยเราอาจจะได้เห็นนางเอกหน้าใหม่ของวงการที่ชื่อว่าบัวสโรชาตันจรารักษ์ก็ได้ ใครจะไปรู้อันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไป แต่ตอนนี้